ตายนะ อุ้มได้นะ
เอาเลยพี่ เล่นเลย เฮ้ยมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบฮัลโหล ปากปิดตัวชุบนี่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 
นี่มันตรง
หมอเหรอไม่เป็นไรแก้มาแก้มา
ใช่ครับพี่ตั๊กตอนแรกมันเรียกเมย์ว่าแบบนี้แต่เมย์มีลูกอีกไม่ได้
ไปกลางเลยไปกลางเลย
สาวอ่ะไม่ให้มีแล้ว
ลองเจ็บลองเจ็บ
กลางเลยไปกลางเลย
เจ็บไหม
ปิดเพลงให้ก่อน
เอาเนินหน้าดิเนินหน้าไปดิเขาอยู่ตรงไหนนะอยู่ทางฝั่งหมอปะ
ไอ้
มา
วันนี้มันก็เลยไปเรียกก๋วยเตี๋ยวว่าหม่ามี
ตามหน่อยตาม
นี่เขาเลือกอะไรให้เราวะเนี่ย ป่าอะไรวะเนี่ย รวม
นี่รับได้รับได้รับได้
ลงหมดได้เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม้เดินหน้าหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้เลยเนี่ยลงหมดได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
หนูพี่อ่ะ
เก็บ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 
ให้ลุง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 ออกมาให้ลุงเก็บให้ลุงเก็บ
ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เขาอยู่ทางนี้ใช่ปะ
คิดว่าจะตายไปแล้ว โอ้โหโอ้โห สมอง
ไม่ต้องขึ้นไปสูงนะพี่แหลมเดี๋ยวมันเขาลงมาจากเนินอ่ะ
คนเดินเขาหน่วงแบบเมย์บอกว่ะ ไม่ดูมันหน่วงทำไม
ไม่เห็นมีใครเลย
ตอนแรกผมส่องดู เออ
ไม่มีใครเลย ใช่ ไม่มีใครเลย
ของไว้
นี่เขาไม่มา
เห็นอยู่ตรงกองไม้เห็นไหม
เขามากันปะ
ข้างรถหมอ
ใครอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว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 สองคนเขามาสองคนเห็นสองคนอ่ะ
เห็นเยอะเลยด้านซ้าย
สี่คนแล้วเอา
ซ้ายสุดขวา
เขาจะเดินลงมาแล้วเขาจะเดินลงมาแล้วเขาจะเดินลงมาแล้วตั้งหน่อยไม้ตั้งหน้าหน่อย
และไอเมย์หน่วงหน่วงมากๆใช่พี่น้องใจหายแล้วมันยังหน่วงอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะ ทำไมมันหน่วงขนาดนี้วะ
ยึดเนินนี้ไว้ยึดเนินนี้ไว้ไม้ยืนหน้าหน่อยเร็ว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  เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยไม้มาหน้าหน่อยเฮ้ย ถ้าเขาเนินนี้เราเล่นได้
เข้ามาใส่เลย
ถ้าเขามางัดถ้าเขามางัดเลยงัดถ้าเขามางัดเลย
SPF ล่วงชิบหาย
โอเค
มานะเข้ามานะ
เขาเดินอ้อมบนนะเขาอ้อม
ถอยมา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 เขาอ้อมขึ้นไปเขาอ้อมขึ้นไป
กล่องเท่าไหร่แล้วกล่องเท่าไหร่แล้ว
ชนเลยชนเลยถ้าเข้าชนเลย
กล่องเท่าไหร่แล้ว
ไกลแล้ว
หาเนินเสมออะ ไม่เสมอหรือว่าไงฝั่งนู้น
มาทางขวาหน่อยมาทางขวา
ตั้งโซนขยับไว้ดูโซนไว้ดูโซนไว้
ขวามานี่ได้นะไม้มานี่ได้นะ
เนี่ยเขาถ้าเขาลงตัดลงเราตีได้
เดี๋ยวลองล่างให้เดี๋ยวลองล่างให้
มาแล้ว
สี่กับแม่ข้างล่างเลยปะไปเล่นเลยไม้เราไปชนเลย
เขาไปทางนู้นเปล่า
ได้แล้วใช่ปะวะน่ะ
ระวังเนินระวังเนิน
เขาจะขึ้น
ตัดอ้อมได้นะตัดอ้อมได้นะ
ไปวนมานี่พวกเราวน
ลงมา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 ไม้ขึ้นไปชนไม้ไม้ไม้เอาไป ไม้ไม้เอาไปไม้เอาไปไม้เอาไป
แล้วไอเมย์หลุดปะเนี่ย
ไม้ชนเลยไม้ชนเลยลุงลุงตัดเข้าชนเลยลุง
ตายตายตาย
ไม้เหวี่ยง
ตายตาย
ตายนะ อุ้มได้นะ
เออตาย
เอาเลยพี่ เล่นเลย
เจแปนรูป
เฮ้ยมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบฮัลโหล
โอ้โดนเพื่อนตลอด
ปากปิดตัวชุบนี่นี่นี่
โทษพี่แหลม
ต้องสไลด์ออกไม่ไหวหน่วง
ขอชุบขอชุบขอชุบ
ชุบหนูหน่อย
โหขนมปังโคตรนานเลย
ไม่ใช่ตัวเดียวบอสอยู่ข้างในข้างในเขาชุบข้างใน
ที่กล่องอ่ะ
เขาชุบบนหินน่ะเห็นไหม
เย็นเย็น
แก้วเอากู
พอหยุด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 
ผมเลยไปหยิบน้ำมา
ขวาไว้หน่อยได้ไหมมาขวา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 ตามหน่อยตามหน่อย
นี่เขาเลือกอะไรให้เราวะเนี่ย
พื้นที่แบบโอ้โหสุดยอด
นี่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 รับได้รับได้นั่นรับได้
ลงหมดได้เลยอ่ะ
ไม้เดินหน้าหน่อยไม้เดินหน้าหน่อย
ลงหมดได้เลยเนี่ยลงหมดได้เลย
เขาลงมาเขา
เนินนี้ดีกว่าเนี่ย
เก็บคนนึง
ลุงไหมพี่อ่ะ
เก็บคนนึงเก็บคนนึงเก็บคนนึงเก็บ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 
ให้ลุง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 ออกมาให้ลุงเก็บให้ลุงเก็บ เขาอยู่ทางนี้ใช่ป่ะทางนี้ใช่ป่ะ
ครับข้างหน้าเนี่ย
ไหน
เฮ้ยเราเอาไปชุบ
ไปสูงก็ได้นะพี่แหลม
เราเอาไปชุบในดงได้ป่ะ
เออเขามาทางไหนอะเขามาทางไหน
ไม่รู้
ไม่เห็นมีใครเลย
ตอนแรกผมส่องดู ต้นไม้มันบังพอดี
เขาแอบหรือเปล่า
ไม่มีใครเลย
ใช่ เห็นนะ
แล้วถือของไว้ถือของไว้
เป็นไงเห็นอยู่ตรงกองไม้
เห็นหมอไหมเห็นที่หมอไหม
ใครอะ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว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 สองคนเขามาสองคนเห็นสองคนอะ
เห็นเยอะเลยด้าน
สี่คนแล้วเอา
ซ้ายสุด
เขาจะเดินลงมาแล้วเขาจะเดินลงมาแล้วเขาจะเดินลงมาแล้วตั้งหน่อยไม้ตั้งหน้าหน่อย
เฮ้ยไม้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 
ไม้ไม้ขยับ
ไม้มานี่ไม้มานี่
ลงมาแล้ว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 
เล่นยืนยึดเนินนี้ไว้ยึดเนินนี้ไว้ไม้ยืนหน้าหน่อยเร็ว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 
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยไม้มาหน้าหน่อยเฮ้ย
เขาลงมาแล้วนะ
บ๊อบบี้เอา
ถ้าเขางัดเนินนี้เราเล่นได้
พี่แหลมเอาไง
เข้ามาใส่เลย
ถ้าเขามางัดถ้าเขามางัดเลยงัดถ้าเขามางัดเลย
เจสัน
รอเขาเลยหินมา
โอเค
มานะเข้ามานะเขาเดินอ้อมบนนะ
เขาอ้อมเขาอ้อมเขาอ้อม
บนอ่ะเราถอยไปข้างหลังไหม
ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
ถอยมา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 เขาอ้อมขึ้นไปเขาอ้อมขึ้นไป
เท่าไหร่แล้วกล่องเท่าไหร่แล้ว
ชนเลยชนเลยถ้าเข้าชนเลย
กล่องเท่าไหร่แล้ว
ไกลแล้ว
มาทางขวาหน่อยมาทางขวา
ตั้งโซนขยับไว้ดูโซนไว้ดูโซนไว้
ขวามานี่นะไม้มานี่นะ
แต่ถ้าเขาลงตัดลงเราตีได้
เดี๋ยวรอข้างล่างให้เดี๋ยวรอข้างล่างให้
มาเลยพี่
รอ
มาแล้ว
ต้องเอากล่อง
พี่สิงห์ลงไปข้างล่างเลยปะลงไปเล่นเลยไม้ลองไปชนเลย
ไปจอดไปจอดไปจอดนั้นไปจอดไปจอดเลยไม้ไปจอดโอเคเขาได้นั่นเล่นมันก็ได้พี่เล่นซ้าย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  ขึ้นเนินซ้ายแล้วตีเขาเลยพี่ เล่นซ้ายไม้
ระวังเนินระวังเนิน
เขาจะขึ้นไอ้เชี่ยอาวุธหาย
ไปวนมานี่ดิพวกเราวนมานี่ดิ
เล่นเปรียบเล่นเปรียบหลังรุ่นหลังรุ่น
หลังรุดแล้ว
หลังรุ่นหลังรุ่นตบหลังตบหลังให้หมดตบหลังให้หมด
ซ้ายขวาซ้ายขวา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 
เขาชนเลยลุง
ตายตายตาย
ตายนะ ลุงได้นะ
เอาเลยพี่ เล่นเลย เฮ้ยมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบปากมาปิดตัวชุบฮัลโหล ปากปิดตัวชุบนี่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 
ขอชุบขอชุบขอชุบ ข้างบน
หน่อย ลงยังวะ
ตัวเดียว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 ตัวเย็น
ไม่ใช่ตัวเดียวบอสอยู่ข้างในข้างในเขาชุบข้างใน
ที่กล่องอ่ะ
เขาชุบบนหินน่ะเห็นไหม
เย็นเย็น
แก้วเอากู
บอหยุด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 
ยังมีนะมีนะ
ไปเลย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 
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เอาไปน้อง เอาไป เล่นไป
อยากใส่
อยู่นี่นี่กูอยู่นี่ เฮ้ยเอ้ยมึงเอามาทิ้งกูได้โธ่ถัง
เมื่อกี้ลุงจะตีไง เองหัวเองไงเลยไม่ตี